มานานมากแล้วครับน้องๆ ที่เรายังไม่มีคลาสใช้ โอ้โห ดูไม่มีคลาสเลย ไม่ได้ซื้ออะไรแม้แต่อันเดียวเราเก็บเพชรมาจนถึง แปดสิบเอ็ด เพชรแล้วในคลิปนี้ อืม เราเล่นมาสักพักใหญ่เลย ซึ่งอาชีพแรกหลายๆคนอาจจะคิดว่าผมจะเล่นเป็นเอเลี่ยนหรืออาจจะเป็นคลาสอื่นที่มันดูโกงๆ อย่างอาชีพที่ใช้เพชรเยอะๆ พวกไซบอร์กพวกอะไรอย่างนี้ แต่ไม่ใช่ครับ พี่จะเล่นอาชีพที่ใช้ดวงในการเล่น นั่นก็คือตัวนี้เลย นักพนัน โอ้เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเก่งมากเลยนะ เวลาที่เปิดกล่อง ถ้าโชคดีก็จะอัปเกรดกล่องขึ้น แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันจะอ่าห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือถ้าสมมติเราไปเปิดกล่องเพชร มันก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะอัปเกรดจากกล่องเพชรเป็นกล่องอื่นที่มันดูเก่งมากขึ้น ไม่ใช่ต้องบอกว่ากล่องทองไปกล่องเพชร แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ downgrade ก็คือจากกล่องทองเหลือแค่กล่องธรรมดาประมาณนี้ ซึ่งมันดีมากๆ เพราะว่าถ้าสมมติเราดวงดีเกมนั้นทั้งเกมเราอาจจะเปิดกล่องได้แต่กล่องทองกล่องเพชรอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นนี่แหละคืออาชีพที่เหมาะกับเรามากที่สุด เจ้านักพนันนั่นเอง กดไปเลย ห้าสิบห้า เพชรครับ หลังจากนั้นเราค่อยไปอัปเกรดต่อ อาชีพเรามีแค่อาชีพเดียวเลยอ่ะ โอ้โห ภารกิจของเจ้านักพนันก็คือต้องเปิดกล่อง เจ็ดสิบ กล่อง แต่ว่ายากมาก มาจนตอนนี้ก็คือมีคนมารอเล่นกับเราด้วย ก็คือน่าจะเป็นน้องๆ เอฟ ซี โอ้โห แต่ละคนวันที่เล่นไปเยอะกว่าเราอีก อ่ะ สร้างห้องห้าไปเลย เข้ามาเลยครับเหลือคนเดียวเอง ไม่มีใครเล่นเลยเหรอ มาครับ มาครับ มาเลย ถ้าไม่มีก็อาจจะต้องเล่นแค่ประมาณ สี่ คน แต่น่าจะโอเคแหละ เพราะแต่ละคนก็น่าจะอ่าวันเยอะอยู่ อืม เล่นไปไกล ก็พอเล่นไปไกลก็ทำให้เล่นเข้าขากันดีมากยิ่งขึ้น เหมือนก่อนหน้านี้ที่เราลงคลิปไปเนี่ย เราไปเล่นกับคนที่ยังเล่นได้ไม่ไกลมาก กลายเป็นว่าแป๊บๆเราก็จบแล้ว
ขอแนะนำ Bew PaKorn ช็อปบริการขาย Robux แท้สะดวกปลอดภัยส่งไวแน่นอน บริการขายสินค้า map Grow a Garden ทั้งซื้อสัตว์เลี้ยง map Grow a Garden มีมากมายหลายอย่างให้คุณเลือกใช้ บริการขาย ไอ ดี map Grow a Garden ซื้อไอเทม map Grow a Garden รวมถึงบริการรับฟาร์ม map Grow a Garden ยังมีบริการ map อื่นๆอีกมากมาย หากใครสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ไปกดกันได้เลย
วันแรกครับของการเป็นนักพนันดูว่าเรานั้นจะสามารถเปิดกล่องได้กล่องอะไรที่มันดีๆบ้าง โอ้ ปกติแล้วเนี่ยนักพนันเนี่ยมันจะมีไอเทมที่สุ่มมาให้ตอนต้นเกม ซึ่งตอนนี้เราได้มาเป็นเบ็ดตกปลาแต่ว่าเราไม่น่าได้ใช้ก็เดี๋ยวเราค่อยวางไปให้เพื่อนใช้ละกันกล่องโอเค ตรงนู้นมีเป็นหอคอย มีกล่องให้เรา loot อย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แต่ละคนคือไม่มีใครอยู่ฐานเลยนะเพราะเหมือนรู้ว่าว่าวันแรกเนี่ยยังไงก็ไม่โดนบุกแถมไม่มีกวางมาตีแน่ๆเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็เลยน่าจะออกไปตามหาของกัน เปิดกล่องมาจะได้เป็นอะไรครับมันจะ downgrade กว่าเดิมอีกไหมเนี่ยอันนี้น่าจะต่ำสุดแล้วหรือเปล่าเปิดมาครับเป็นอู้เมล็ดเป็นดอกไม้ครับเกิดขึ้นใน map โอเคอันนี้ดีจะได้เอาไปแลกของกับนางฟ้าตอนนี้เราเดินมาอุ้ยเราเหมือนจะเจอจุดแรกแล้วที่เด็กหลงทางเอ้ยที่เด็กโดนจับไปไม่น่าใช่หลงแล้วแหละถ้าหลงไม่น่ามาอยู่ตรงนี้ฆ่าหมาป่าห้าตัวแสดงว่าหมาป่าอยู่หลังม่านตรงนี้เราได้แล้วหนึ่งที่ที่เด็กอยู่ต่อไปเราก็จะเดินหาแถวๆนี้ครับเก็บดอกไม้ระหว่างทางให้หมดไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามต้องเก็บทุกอย่างจริงๆเก็บฐานด้วยแถวๆนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีของเลยนะมันก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยเล่นกับคนอื่นอยู่แต่ว่ามันเป็นช่วงที่เพิ่งอัปเดตเปิดมาก็คือกล่องพิเศษกล่องเพชรอะไรพวกนี้เต็มคลังไปหมดเดินแป๊บๆก็เจอกล่องเดินแป๊บๆก็เจอกล่องแต่นี่คือเราโอ้แทบไม่เจออะไรเลยอ่ะอันนี้มีหนึ่งอันนี้มีสองโอเคแล้วก็เก็บฐานครับประหยัดพื้นที่ไว้หน่อยนะกระเป๋าเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่มีของใช้ กระสุนก็จำเป็น อันนี้มันจะอัปเกรดให้เราไหมถ้าอัปเกรดอาจจะกลายเป็นกล่องใหญ่หรือเปล่า โอ้โห roll ได้ต่ำได้เป็นน้ำมัน โอ้ เมื่อกี้มันมีขึ้นบอกอยู่นะ เวลาที่เราเปิดกล่องมันก็จะมีขึ้นเป็นเหมือนลูกเต๋า มันก็จะทอยลูกเต๋า ถ้าได้ต่ำมันก็จะ downgrade ก็คือลดความ rare ของกล่องที่เรามีพอเลยอะทีนี้ก็โอ้โหแต่ละคน <laughs> ไม่มีใครมาทำบ้านเลย ไปตัดต้นไม้ทำแบบก่อนเราจะได้เดินเล่นกันต่อ แต่ว่าเรายังไม่มีตัวของอนาฬิกาเลย อาจจะยากมากเพราะว่าเราจะไม่รู้ว่าเราจะต้องไปไกลแค่ไหน ก็คือก่อนที่มันจะมืดนั่นเองอะ map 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 แล้วมันหมุนยังไงเนี่ยอ๋อ map มันหมุนไม่ได้หรอ map มันหมุนไม่ได้อะโอ้โหอ่าด้านล่างมีกล่องอยู่รีบวิ่งไปเปิดกล่องกันก่อนดีกว่า อย่างที่บอกครับวันแรกเจ้ากวางมันไม่มาบุกเพราะฉะนั้นเราก็เดินเล่นให้เต็มที่อ่าตรงนี้มีเงินแล้วก็กระสุนดวงของเรามันต้องดีอยู่แล้วสิดวงเปิดมาได้เป็นอะไรอัปเกรดครับอือหือกลายเป็นน้ำมัน <laughs> นี่อัปเกรดแล้วจริงปะแถวๆนี้มีของอีกมันจะบอกว่าบ้านก็ไม่ได้ด้วยดิมันคือห้องน้ำใช่ไหมโอ้เดี๋ยวพูดผิดโดนว่าอีกไม่ได้ไม่ได้พวกดอกไม้เลเวลหนึ่งแล้วก็ดอกไม้กลายเป็นเลเวลสองแล้วแล้วก็คนขายหนังสัตว์มาแล้วเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปแลกอย่าลืมเก็บเหรียญเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้กล่องใหญ่ขึ้นมาหน่อยถ้าอัปเกรดปุ๊บจะกลายเป็นกล่องเงินหรือกล่องทองสักอย่างหนึ่งเปิดมา โอ้โห ได้แค่ปืนปืนพกกับกระสุนจบแล้วโอเคมีคนครับได้เป็นโต๊ะครับอันใหม่อันนี้กล่องใหญ่ครับต้องอัปเกรดแล้วอันนี้ข้างในเป็นถุงเดี๋ยวนะ เอออุ้ยมันอัปเกรดแล้วกลายเป็นปืนไรเฟิลสุดยอดฐานอยู่ไกลไหมเนี่ยห่างโอเคไม่ไกลมากไม่ไกลมากแป๊บเดียวไม่ตายแน่ๆไปครับ let's go มุ่งหน้าสู่กองไฟทีนี้มาดูของ craft กันหน่อยของ craft สิ่งที่เราจำเป็นอันนี้คือต้อง craft จริงๆไม่งั้นเราน่าจะใช้ชีวิตยากนั่นก็คือที่บอกเวลานี้มันจะบอกว่าตอนเช้าไอ้ตอนกลางคืนเนี่ยเลยกี่วินาทีอันนี้ดีมากไปดูกล่องไกลๆตรงนู้นก่อนถ้าใช่นี่คือโอ้โห สุดยอดไปเลยนะเปิดกล่องมาอาจจะได้ของดีๆตั้งแต่ต้นเกมอันนี้กล่องอะไรอุ้ยกล่องใหญ่ถึงจะไม่ใช่ที่คิดเอาไว้แต่ว่าก็โอเคครับไปไวเหมือนกันเนี่ยโอ้โหกระสุนตรงนี้มีกล่องโอเคเปิดกล่องมาได้รับเป็น โอ้โห downgrade กลายเป็นปืนอีกแล้วกระสุนปืนเราเต็มคลังแล้วมั้งเนี่ยโอเคลงนาครับลงนาในโรงนามีเค้กโอเคขอกินก่อนไม่ไหวแล้วด้านบนอ้า โอ้โห เราต้องเลือกอีกแล้วขออัปเกรดหน่อยได้ไหมอ่ะแบบเวอร์เวอร์อ่ะขอแบบเวอร์เวอร์เลยได้ไหมอ่ะแบบเปิดมาได้เลื่อยยนต์อะไรอย่างงี้เปิดออกมาเป็นชุดเกราะโอ้โหอันนี้ดวงดีนี่ดวงดีครับน้องๆอันนี้ดวงดีมากถ้าอัปเกรดน่าจะโหดมากขออัปเกรด โอ้โห downgrade อือหือจุกๆเลยอ่ะจุกเสียดแน่นท้องอาโมจินเยียวก็ไม่ช่วยใกล้จะมืดแล้วครับอีกเก้าวินาทีก็คือมืดแล้ว เอออย่าวัดไอ้น้องเดี๋ยวดูก่อนนะบ้านเราอยู่อุ้ยตรงนู้นมีกล่องทองตรงนู้นมีกล่องทองโดนกูแน่ๆปั๊บโอ้โหโลเกตจะบ้าตายน้องบอกว่าเจอกล่องแดงนี่ก็เลยถามไปว่าเอออยู่แถวไหนน้องบอกมองผิดโทษทีพี่มองหมีเป็นกล่องโอ้โห <laughs> มงหมีเป็นกล่อง เราอยู่แค่สองคนอีกแล้วทำไมถึงออกกันล่ะเหลืออยู่คนเดียวเลยทีนี้โอ้โห ไม่เป็นไรครับอยู่คนเดียวเราก็ไม่ซีเรียสคนแรกของก็ยังไม่มาโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาช่วยเด็กคนแรกกันก่อนดีกว่ายิงอันที่ห้าเรียบร้อยโอ้โห โคตรจะง่ายตรงนี้มีกล่องเปิดกล่องก่อนค่อยช่วยเด็กรู้เลยอะไรสำคัญมากกว่ากันระหว่างกล่องกับเด็กแน่นอนครับกล่องโอ้โหแล้วดูได้ของแบบโง่มากเอาพวกอาหารก่อนละกันเพราะว่าอาหารเราขาดแคลนสุดๆไปเลยเดี๋ยวไม้เราค่อยไปตัดแถวๆบ้านก็ได้ไม่เป็นไรได้แล้วครับเด็กคนแรกเอาหนังสัตว์มาแลกของขอนี่เลยกล่องใหญ่เอ้ยถุงใหญ่ได้มายี่สิบห้าครับเก็บต้นอ่อนมาเยอะๆเพื่อที่เราจะได้ปลูกต้นไม้แถวๆบ้านไม่งั้นอาจจะต้องไปไกลมากยิ่งขึ้นแล้วมันจะอันตรายมากๆเลยเล่นคนเดียวอาจจะต้องแบ่งเวลาเยอะไปทำนู่นทำนี่ไม่ใช่แค่ต้องไปผจญภัยแต่ว่าเราก็ต้องอัปเกรดบ้านด้วยไม่งั้นเราอาจจะเอาชีวิตรอดได้ไม่แค่ไม่กี่วันโอเคต่อไปที่เราต้องไปกันคือด้านล่างครับกล่องมีกล่องอยู่ด้านล่างฝั่งนู้นตรงนี้มีหอคอยคืนนี้เราจะไม่ได้อยู่บ้านนะคืนนี้เราจะผจญภัยโอเคอันนี้มีไฟอันเล็กโอ้โหมีบ้านไหมสักหลังนึงเอาเดี๋ยวเราแอบอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยเราเคยลองแล้วเมื่อคลิปที่แล้วว่ามันแอบได้แน่ๆถ้าสมมติเจ้ากวางมามันก็จะติดแถวๆไม่ทันได้พูดจบเอาละเจ้านกโมโมะมาไม่นะหมาป่าลูก เรียบร้อยครับกลมกล่อมเลยค่ำคืนนี้ <laughs> เหลือหนึ่งนาทีเจอกันตอนเช้ากล่องทองลูกลูกอยู่ไหนขอขึ้นก่อนละกันไม่ต้องมาตีเลยนี่ครับโยกหลบโยกหลบโยกหลบตึงๆโยกหลบตึงๆเออแล้วก็เปิดกล่องโอ้โหกล่องดีซะด้วยถ้ามันอัปเกรดอีกน่าจะโหดสุดๆอัปเกรดไหม มันมันมันเหมือนจะอัพนะแต่มันไม่อะดิด้านบนน่าจะมีของอีกฝั่งนี้หอคอยโอ้จะตายจะตายจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วใจเย็นๆเดี๋ยวเราต้องเคลียร์จากด้านล่างก่อนถ้างั้นเอาหมดแล้วกระสุนยังได้อยู่ครับไม่ได้ยากมากโอ้โอ้มันจะคุ้มไหมเนี่ยข้างบนจะมีของให้เราไหมอุ้ยเอาเชื้อเพลิงมาแลกกระสุนได้ตรงนี้ของดีเลยโอ้โหแล้วก็กล่องอุ้ยกล่องน้ำกล่องเหล็กขอแลกหน่อย ได้มาเป็นอุ้ย Infernal โอ้โหของเราดีกว่าเหรออุ้ยจบแล้วอยากใช้กล่องนี้เอ้ยอยากอยากใช้ถุงอันนี้ถุง Infernal อ่ะอันนี้เราลองมาแลกกระสุนกันดูอ่าได้เป็นกระสุนแลนโรเวอร์ได้เป็นกระสุนปืนพกมันคุ้มไหมเนี่ยอ่าแล้วก็เป็นกระสุนไรเฟิลครับอันนี้รอตอนเช้าอีกอ่ะยืนตากฝนไปเลยตอนนี้แคมป์ไฟเราน่าจะไฟหายหมดแล้วแน่เลยอ่ะ เออโอ้โหโอ้โหเหล็กเรา เห <laughs> ล็กเราเยอะมากรอบนี้จากนั้นก็ขอ craft เลยครับ shelf หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสักหก shelf ดูว่าโอเคหรือยังเรียบร้อยฮะปลอดภัยแล้วที่เหลือก็จะเริ่มอัปเกรดบ้านช่วงนี้เราน่าจะต้องอยู่บ้านกันก่อนอ่าเราอยากจะทำฟาร์มตรงนี้เราอาจจะต้องอัปเกรดแล้วก็ไปสร้างเป็นเครื่องขุดเจาะน้ำมันเราจะได้มีฟืนใช้เรื่อยๆโอ้ยากมากเลยอะ shelf วางรอบขนาดนี้ถ้าบุกเข้ามาได้นี่ก็เก่งแล้วแหละจะพวกคนป่าคนเถื่อนเอ้ยโอเควันนี้เราเราน่าจะไม่ได้อยู่บ้านเพราะฉะนั้นก็เอาไปผจญภัยกันไม่ใช่อะไรถ้าสมมติเราเอาไม้มาใส่ใน กองไฟมันได้น้อยมากๆเพราะฉะนั้นเราจะเน้นไปหาพวกน้ำมันแทนอ่าแถวๆนี้อ๋อมีคนขายเฟอร์นิเจอร์มาดูหน่อยซิมีอะไรให้ซื้อบ้างเราเอามามันก็ไม่มีไม่มีประโยชน์กับเราอะตอนตอนแรกๆอะเอาแล้วเราเราเริ่มมาไกลมากๆตอนนี้ก็จะมีแต่พวกหมาป่าตาแดงก็คือมันจะวิ่งเร็วขึ้นกัดแรงขึ้นแล้วก็ไล่ตามเราได้ไกลมากยิ่งขึ้นด้วยเอาชีวิตรอดปกติก็คือยากแล้วเจอเจ้านี่ไปก็คือยากยิ่งกว่าโอ้เจอหมีอ่าเราล่าเลยดีไหมยังก่อนแล้วกันถึงแม้ว่ามันจะได้เนื้อเยอะก็เถอะเอาแล้วมันล่ากูแทนแล้วเก็บของครับโอ้ตรงนี้ถังน้ำมันเยอะมากเลยอ่ะมีจุดเครื่องบินตกด้วยฝั่งนี้สุดยอดโอ้วิ่งรอบแล้วอ่ะเปิดกล่องได้เป็น โอ้ได้อยู่ถึงแม้มันลดไปได้เป็นน้ำมันมันก็โอเคกับเราอยู่ดีอ่ะบ้านหลังนั้นสำรวจหมดแล้วโอเคเหลือด้านหน้าครับหอคอยด้านบนอยู่ต้องขึ้นไป survey สักหน่อยละอย่างงี้โอ้ยวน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 เออโอ้โหเกือบตายอยู่เนี่ยทำเป็นเล่นมาครับเปิดกล่องใหญ่ดูว่าจะได้ของอะไรขอของดีๆเปิดมาเป็น กูจะบ้าตายเป็นที่ป้องกันฐานลากลงลาวาลากลงลาวาเออเจ็บหมดโอ้โหกระสุนหมดเลย กินอาหารด้วยหิวมากไม่ได้เลยไม่ตอนนี้กูเนี่ยแหละหิวมากโอ้อีกแล้วที่กันฐานอีกหนึ่งอันโอ้โห ดูกันว่ามันจะ โอ พี ขนาดไหนกล่องรอบนี้เปิดมาได้เป็น ป๊อปชุดเกราะหนังโอ้โหความ โอ พี มึงอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย <laughs> อะไรอะถุงแค่นี้มันใส่ถังเชื้อเพลิงไปได้ไงทั้งถังวะงงใจจริงๆเลยจูครับจุกจุกจุกสับหัวกระโดดสับหัวกระโดดสับหัวกระโดดสับหัวเออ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 โอ้โห เงินเรามีสองร้อยห้าบาทแล้วได้เป็น โอ้นี่ไงน้ำยาเอาไว้ทำอะไรไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นน้ำยาที่ปาแล้วจะเป็นไฟหรือเปล่าอันนี้พี่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะอันนี้น้ำยาไฟก็เดี๋ยวเรามาลองดูครับเพราะยังไงก็เดี๋ยวเราน่าจะต้องไปแล้วเพราะว่าถ้าสมมติเล่นคนเดียวเนี่ยอาจจะยากนิดนึงส่วนน้ำยาตอนนี้ไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรลองปาดูอ่าปาใส่ โอ้โอเคกูรู้แล้วมันคือน้ำยาอะไร <laughs> มันคือน้ำยาที่ปาแล้วจะทำให้ติดไฟแล้วตอนนั้นเราปาใส่ตัวเองแล้วลองกระโดดลงหลุมสรุปคือตายจริงๆไม่ตายได้ไงล่ะคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนครับผมอืมก็คือเอามาให้ดูว่าเจ้าตัวของนักพนันเนี่ยมันเก่งแค่ไหนแต่พอเล่นไปเล่นมาแล้วตอนนี้เนี่ยยังเวลหนึ่งมันก็เลยโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ แต่รอเป็นเลเวลสองมันจะกลายเป็น หกสิบ สี่สิบ มันจะทำให้โอกาสที่เราจะอัปเกรดกล่องนั้นมันมีมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บ quest แป๊บนึงไปเปิดกล่องกันเจ็ดสิบกล่องนะคลิปนี้คลิปเดียวก็น่าจะเปิดไปประมาณสิบกว่ากล่องแล้วเพราะฉะนั้นอีกไม่นานเราก็น่าจะได้มาดูตอนมันเวลสองรวมถึงเวลสามเลยถ้าสมมติขยันนะนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจุ๊บ เจอกันวู้ฮู้อยากเล่นก็เข้า Discord มาเลยอยู่ข้างใต้แล้วเออเข้ามาเล่นด้วยกัน